ปิดฉากความยิ่งใหญ่กับการแข่งขันฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัย Chang U CHAMPION CUP สองพันยี่สิบสาม กับแคมเปญช้างส่งแชมป์ Chang U CHAMPION CUP ไปอังกฤษ ซึ่งในปีนี้แชมป์ตกเป็นของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้สิทธิ์ลัดฟ้าไปเปิดประสบการณ์ฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษ แบบสุด exclusive กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้
เราเคยได้แชมป์มาตั้งแต่ ปีหกปีหกหนึ่งเราก็เคยได้แชมป์เว้นไปหลายปีก็มาปีนี้เราก็ต้องต้องการที่ได้แชมป์เหมือนกันก็ซ้อมทุกวันครับก็มาเจอทีมของมอนอซึ่งเขาก็นักเตะเขาก็ พร้อมเหมือนกันคือดีทั้งคู่แต่ตอนนี้ผลได้ผลเสียก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่จังหวะฮะจังหวะที่ได้
ทีมน้องเทพนะครับก็เตรียมทีมมาอย่างมั่นใจแต่ว่าวันนี้นิดเดียวครับแค่จุดโทษลูกเดียวบอลก็มีแพ้มีชนะครับสำหรับปีหน้านะครับผมก็จะพัฒนาแล้วก็หวังว่าจะเข้ามารอบนี้เพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ครับ
ตื่นเต้นครับที่จะได้ไปสัมผัสที่อังกฤษครับที่จะได้ไปดูครับว่าที่เลสเตอร์เขาฝึกซ้อมกันยังไงครับเขาดูแลตัวเองยังไงเรื่องร่างกายระเบียบวินัยของนักเตะแต่ละคนครับแต่ก็อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อมาพัฒนาใช้ในประเทศไทยของเราครับเพื่อต่อยอดไประดับในลีกอาชีพของเราครับ
การแข่งขันที่จะช่วยสร้างประสบการณ์ล้ำค่า และเป็นแรงบันดาลใจให้นักฟุตบอลระดับอุดมศึกษาก้าวขึ้นเป็นนักฟุตบอลระดับโลกในอนาคต
ถ้าเรามีความฝันเราก็ต้องไล่ล่าตามหามันครับตั้งเป้าหมายว่าเราอยากไปถึงระดับไหนระดับไหนแล้วเราก็พยายามฝึกซ้อมสิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องฝึกซ้อมครับไม่มีใครเก่งโดยที่ไม่ไม่ฝึกซ้อมครับ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ พัฒนาวงการกีฬาสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน